มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสินไม่เพียงให้ความสำคัญในการส่งเสริมการออม ด้วยการสนับสนุนให้มีธนาคารโรงเรียนเท่านั้นนะคะ แต่ยังตระหนักถึงการทำกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างให้เยาวชน รักและเห็นคุณค่าของภาษาไทย จึงจัดให้มีการประกวดอ่านทำนองเสนาะขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งในปีนี้มีนักเรียน 318 คน จากธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสิน 130 แห่งทั่วประเทศ เข้าร่วมประกวดอ่านทำนองเสนาะค่ะ
ก็อยากจะฝากโครงการดีๆ เช่นนี้ครับให้กับคนไทยกับเยาวชนไทยทุกๆคนครับ เพราะว่าโครงการนี้ก็มีการทั้งอ่านนะครับ ทั้งเป็นทำนองร้อยแก้วกลอนนะครับ แล้วก็โคลงครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ธนาคารออมสินที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กๆเยาวชนไทยให้รู้จักร่วมกันนะครับ ที่จะสืบสานสิ่งดีๆของความเป็นไทย
สำหรับผลการประกวดการอ่านทำนองเสนาะธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสิน ประจำปี 2556 ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้ได้แก่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหญิง เด็กหญิงนุชวราถนอมรูป โรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นชาย เด็กชายปฐมฤกษ์ทรัพย์สถิต โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหญิง นางสาวฉัตรชนก ชัยวงศ์ โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชาย นายกฤตินพันทรัพย์ จากโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม จังหวัดอ่างทองค่ะ
นางนวลนึกนิ่งเนือง นวลละอองปรางพี่นึกปรางทอง
ร้อยปีธนาคารออมสิน ร้อยใจรับใช้ประชาชน